โอ้ยเนาะขี้เกียจรดน้ำจังเลย ทำไมฉันต้องมารดน้ำเยอะขนาดนี้ทุกวัน แต่มันหายไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่ เฮ้ยยะ ให้ตายเถอะทุกครั้งที่เปิดคลิป ฉันก็ต้องมานั่งรดน้ำโคตรเยอะ ฉันเฝ้ารอวันที่ฝนจะตกอยู่นะ ได้โปรดละ ฝนตกสักหน่อยเถอะ ฉันจะได้แบบว่าเอาแรงไปทำอย่างอื่นบ้าง เหนื่อยนะบอกให้ ชืบ แล้วเมื่อไหร่ผักมันจะโตเนี่ย ฉันจะได้ up level เพื่อจะได้เอาแบบว่า ไอ้ อัพนี้ได้สักที สปริงเกิลขั้นสอง ฉันเฝ้ารอนะเนี่ย อุ๊ยน้ำหมด โอ้ย ทำอะไรดีวันนี้ นั่งขุดทุบไม้ต่อ อุ๊ยจุ๊บ รดให้หมดก่อนแล้วกัน เสร็จ จบครบเรียบร้อย โคตรเหนื่อยเลยโว้ย เอานี่มาด้วย แล้วก็ไปแช่ออนเซ็นก่อน แมวหายไปไหนแล้ว ช่างเขา เราไปแช่ออนเซ็นให้เป็นที่เรียบร้อยก่อน แล้วเราค่อยไปตัดไม้ทุบหินเคลียร์บ้านกันต่อ ชืบ ด้วยความจริงเราน่าจะเอา แยกไป อัปเกรดด้วยก็ดีนะ แต่ยังไม่ใช่วันนี้ วันนี้ฉันต้อง ทำบ้านก่อน ชุบ เพื่อความว่องไว อ๋อโอ้ดูมันเพิ่มอย่างเยอะเลย easy มาก อุ้ยลืม ลืมลง mod สำหรับนี่อีกแล้ว โอ้ ค่อยแล้วกันครับ ลืมลง mod ออนเซ็น ยังหาแบบที่ต้องการไม่ได้เลย อยากได้ให้มันแบบเฟี้ยวๆ สวยๆ งามๆ แค่นี้ก็โอเคแล้ว เอาวะ โห ดูดูขึ้นโคตรไว พอละมั้ง คงไม่ใช้เยอะหรอกเนาะ จุ๊บ ไปกลับบ้าน เคลียร์พื้นที่ให้มัน สวยงาม ชึบ let's go ไหนดูซิ จำได้ว่าฝั่งด้านซ้ายมันมีรกมาก ต้องไปเคลียร์ก่อน ฝั่งนี้ ชึบ ทุบ ทุบ ทุบให้หมดครับผม เออ โคตรรกเลยตรงนี้ แบบโคตรรกแบบรกเวอร์อะ ชัว อะไรนี่ โอ้โห หญ้าเพียบ ตัดไม้อีกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สักครู่ อุ้ยทำไมต้นไม้มันโตเยอะจังตรงเนี้ย ปู นั่นมันหลุมศพปูนี่ ฉัน ทุบไปนี่ได้ยัง น่าจะยังนะ นี่ไงอย่างจริงด้วย ต้องอัปเกรดให้เป็นขั้น iron ก่อนนะดิ ไม่เป็นไรครับ เราเคลียร์ตรงนี้ให้หมดก่อนแล้วกัน ชืบแม่งแบบ ต้นไม้เยอะจัดอะแถวเนี้ย ผมต้องรีบอัพเป็นอีริเดียมอะแล้วทุบให้หมด ชึบ ทุบไปก่อนครับ เอาไอ้พวกแบบต้นพวกนี้ให้หมดก่อน ต่อไม้อะไรอย่างนี้ เอา hardwood มาก่อน ทางนี้ไปต่อไปได้ เอ้าไอ้บ้าเอ้ย ช่างมัน ปึ๊บ เรามีที่แห่งนี้ให้ไปอยู่ครับ ไปดูถ้ำเหมือง ที่เขามาทำให้เรา นี่ไง ดูสิโหของเพียบ เฮ้ยอะมันจะเยอะไปหน่อยหุยแอปเปิลแล้วเหมือนในนี้มันจะมีพวกแร่อะไรเกิดด้วย <gasps> แชทเพียบ เพียบจัด ดูสิปึ๊บ มีอีกไหม หมดแล้ว โอเค อันไหนยังไม่ได้ให้กันเทอร์บ้าง มี limestone ครับผม สวยงามมาก เอากลับสิ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้ก็น่าจะขึ้นได้แล้วไหม น่าจะได้แล้ว นี่ไง สวยงามมาก ข้างบนนี้มันคืออะไรกันนี่ ยังไม่เคยเห็นเลยปึ๊บนะอุ้ย มีเฮ้ยต้นไม้ตรงนี้สวยมากเลยอะพื้นที่ตรงนี้น่าทำเป็นแบบ ลานแบบนั่งชิลเนาะ เออ น่าสนใจ โอ้พอแมปยิ่งใหญ่แบบ นึกภาพตอนจะแบบตกแต่งฟาร์มอะไรอย่างงี้คือแบบเหนื่อยครับ สมองบวมอะบอกเลย ต้องทำไงให้มันออกมาสวยกันครับเนี่ยแถวเนี้ยพื้นที่มันใหญ่กว้างเหลือเกินนะอื้อหือมันคิดบอออกนี่ เฮ้ยทุบให้หมด โอ้ตรงนั้นเพียบ hardwood แบบกระหน่ำจะโชว์ครับ บอกเลย มา มา hardwood เพียบโหโอ้โหเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ต่อสี่แล้วก็ท่อนสามโคตรเยอะ hardwood กระฉูดแน่นอนของจองเฉย เฮ้ย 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 ทุบให้หมด โอ้โห โคตรมัน แค่นั่งทุบต้นไม้ก็ energy จะหมดอีกแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวทุบไม่โดน อืม ได้ hardwood มาเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยสามสิบสี่ชุบสี่สิบสองเฮ้ย อันนี้ก็ห้าสิบโบะเออ easy ครับงานนี้บอกเลย easy ทุบ ทุบ เอาเลื่อนผิด เคลียร์ไม่ก้อนไม้นี่มันเพียบไปหมดเลย เคลียร์หญ้าด้วยโอเค นี่ทุบอีก สวยงามมาก ทุบ ทุบอีก สุดยอด แล้วก็ตรงนี้มีอีก โอ้โห มีเพียบเลยว่ะ Energy พอไหมเนี่ย แย่ละ มันไม่พอแน่เลย เชื่อมั่นครับ ต้องเชื่อมั่น เฮ้ย พอปะเนี่ย ไม่นะ พอแล้ว ต้องพอ โอ้ my god ไปต่อได้ไหม ไปทางนี้ ปึ๊บ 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 เคลียร์ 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 เอา เอา เอาให้หมด Energy ไม่หมดไม่เลิกครับ ปึ๊บ นี่คิดว่าเติมมาจนเต็มแล้วนะ ทุบต้นไม้มันใช้เยอะจัดอะ ตันแล้ว ฉันไปทางนี้ต่อไม่ได้ละ Energy ฉันหมด โอเค กลับทางเดิมก็ได้ เฮ้ย เออชุบ เออว่ะ แวะไปหาโซเฟียดีกว่า โอ้ยเดินติดอะไรวะเนี่ย ทุบหญ้าให้หมดก่อนแล้วกันตรงนี้ โอเค โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ลงมาทางนี้ดีกว่า เอ้า ลืม Holy shit โอ้ ตรงนี้ก็ยังมีอีก โห มีเพียบเลย อ่ะ เราไปหาโซเฟียกันก่อน ก่อนที่จะปิดบ้าน ฉันมาแล้วจ้า อุ๊ย Spice Berry ของดีครับ ของมากสวัสดีเพนนี่ พูดอะไรนะ เมื่อ โซเฟีย ฮัลโหล อยู่บ้านไหม น่าจะอยู่แล้ว ใช่อยู่บ้าน โอเค ปึ๊บ มาแล้ว อยู่ไหนวะ อย่าบอกนะอยู่ในห้อง โอ้ my god เอาแล้วเรากี่หัวใจ หัวใจเดียว ชิบหายแล้ว เขาจะออกมาไหมอะ เรายืนรอก็ได้ครับ ดูสิเขาจะออกมาไหม ถ้าสี่ทุ่มยังไม่ออกมากลับบ้านครับผม กลับบ้าน เฮ้ย แต่อันนี้ผมลืมไปว่ามันซื้อนี่ได้เนี่ย โอ้โห สี่พัน สี่พันเลยเหรอ Holy shit เอ่อ เอาเป็นว่า รอครับเองดีกว่านะ โอ้ ห้า ห้าอันสี่พันแม่งโคตรแพงเลย แพงเวอร์ แพงเกิน มันจะเวอร์ไปแล้วนะ หายมา มาเร็ว ยืนรออย่างเงี้ย เฮ้ย ออกมา นี่ไง มาแล้ว แวะทักทาย สวัสดี สวัสดี วันนี้วันดีใช่ไหม ใช่ครับ จุดๆๆเอาแค่นี้เหรอ โอเค ได้ได้ได้ แค่นี้ก็แค่นี้ กลับบ้านกันดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย กระเป๋ามันจะเต็มนี่หว่าลืม กะว่าจะไปเก็บของตามทะเลซะหน่อย กระเป๋าเต็มซะละ ไม่ได้ไม่ได้ Let's go มา มาเลยจ้า โอเค ทีนี้ก็ วันพรุ่งนี้ทำอะไรดี ตัดไม้ต่ออีกเหรอ ก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้น อันนี้ hardwood เรามี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด Holy shit โคตรเยอะ เยอะมาก เยอะเกิน เออ เดี๋ยวนะ แอปเปิลเรามีแล้วไหม ยัง มีอะไรส้มก็ยัง เออเดี๋ยวนะ อันนี้แบล็คเบอร์รี่เหรอ แบล็คเบอร์รี่เหมือนใส่ไปแล้วปะ จำบ่ได้อะ มันคือหน้าไหน มันคือหน้านี้ปะ เดี๋ยวนะ Grape อืม แบล็คเบอร์รี่ยัง โอเค ถ้างั้น ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ spice berry มีอยู่แล้ว โอเค ช่างมัน ถ้างั้น salmon berry ต้องใช้ไหมอะ ไม่รู้ใส่ไปก่อนครับ ที่เหลือก็ ขายจ้า อันนี้ เอ่อ ให้ไปแล้วขายเลย นี่เก็บไว้ก่อนครับ ใช่ เก็บไว้นี่ โอเค แล้วก็เข้านอน พรุ่งนี้เป็นไงบ้าง พรุ่งนี้ แดดเปรี้ยงอีกแล้ว ให้ตายเถอะ ดูซิได้เงินเท่าไหร่ เก้าร้อย โอเค ก็ยังดี ก็ยังดี แดดมันเปรี้ยง มา เฮ้ย โอ้โห หมื่นสอง เฮ้ย เดี๋ยว พริกโตแล้ว yes sir เก็บไว้ครับ เอาไปใส่บันเดิล แล้วก็เช่นเคยครับ รดน้ำ เรียบร้อย โอเค อื้อหือ ทั้งวันนี้คือเหมือนเมื่อวานเป๊ะ รดรดน้ำเสร็จ ก็ทำการแช่ออนเซ็นแล้วก็ตัดไม้เหมือนเดิม โอ้วันนี้เล่นตัดซะหมด หมด energy หมดพลังงาน แต่ได้ hardwood มาร้อยแปดแม่งเวอร์ไปแล้ว holy shit แล้วต้นอะไรมันมาเกิดตรงนี้วะเนี่ย oh my god เก็บครับผม จัดไป นี่ก็เก็บ นี่ก็ขาย อันนี้เอามาปลูกเพิ่มครับผม จัดไป จุ๊บ จุ๊บ โอเคเรียบร้อย พอแล้วไหม เรียกได้ว่าเต็มที่มากตรงนี้ สุดยอดละ ไปไปเข้านอนเข้านอน ผมว่าผมน่าจะแบบตัดไม้จนพอใจมากแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอานี่ไปอัปเกรดดีกว่า pickaxe แล้วเราก็ น่าจะตกปลาครับผมพรุ่งนี้ เฮ้ย foraging เวลหก lightning rod เหรอเฮ้ย ของดีว่ะ ได้ของดีมาแล้วครับผม โอ้โห เงินสามร้อย โคตรสุดยอด <laughs> ได้มาแค่นี้เอง บ้าเอ้ย จุ๊บ รดน้ำเช่นเคย ให้ตายสิ ฉันละเหนื่อยจริงๆ แวว จุ๊บ เดี๋ยวรดน้ำเสร็จ เราเอานี้ไปอัปเกรดแล้วเราก็ ตกปลานะครับผม ตกปลายาวๆแน่ๆชึบ อีกกี่วันมันถึงจะโตเนี่ย ไอ้นี่ไอ้บลูเบอร์รี่มันสิบสามวันใช่ไหมครับแปลว่ามันน่าจะโตวันที่สิบสี่ ก็คืออีกเจ็ดวัน โอ้โห โอ้โห วันอาทิตย์หน้านู่นน่ะ แม่เจ้า เออ แค่คิดก็เหนื่อยแล้วครับ กว่าจะโต กว่าจะได้เก็บ กว่าจะแบบ อื้อหือ นะ เหนื่อย คิดก็เหนื่อยอะ ปึ๊บ นั่งนึกภาพแบบ อีกหนึ่งอาทิตย์ เราต้องมานั่งรดน้ำเงี้ย เพราะแบบพอผักไม่โตเราก็อัพเวลไอ้ farming ไม่ได้ ฉันต้องมานั่งรดน้ำแบบนี้ไปอีกเป็นอาทิตย์เลยเหรอเนี่ย สภาพมากเลยครับ ฉันละเหนื่อยใจจริงๆ โอ้หมดอีกแล้ว ยุชอยุชอยุชอโอเคครับ ไป ลิ้นฉันมาหานายแล้ว ฉันเอาของมาให้นายอัปเกรด นายต้องช่วยฉัน ไป มาแล้ว นี่ครับผม อัปเกรด tools Steel Pickaxe เรียบร้อย ให้ยา easy เดี๋ยวกลับไปที่บ้านก่อน ปึ๊บ ว่าแต่ตรงนี้เราไป เออเดี๋ยว ยัง ตรงนี้ไปยังไงเนี่ย ให้ตายเถอะ เออ เดี๋ยวนะ เราเอานี่มาก่อน เบ็ดตกปลา ไม่ใช่ เจ้าเบ็ดตกปลา โอเคครับ และก่อนอื่นก่อนอื่นเลยเนี่ย เราไปแช่ออนเซ็นก่อน ว่าแต่มันตกปลาในออนเซ็นได้ไหม แค่คิดก็ขำแล้ว ถ้ามันได้นี่โคตรเวอร์เลย ชึบ ไหนดูสิ เฮ้ย เดี๋ยว ได้จริงเหรอ พูดเป็นเล่น มันใช่เหรอนี่ อ่ะลองลองลอง มันจะมีปลาในนี้จริงเหรอ มันเป็นไปได้ด้วยเหรอ คงน่าจะมีแต่แบบ สาหร่ายไหม ฮะ อะไรอ่ะ คืออะไร เดี๋ยว วิสต้า เอ้า เดี๋ยวอย่าบอกนะมันคือ Easter egg แล้วผมเผย เก็บ Easter egg มาโดย แบบว่า อ๋อจริงด้วยแม่ง Easter egg จริงๆครับ ที่เหลือเนี่ยเป็นขยะละอ่ะลองอีกรอบ เอ้ย เอา ตรงนี้ก็ถือว่าได้แหละ What What the heck แปลว่าไอ้นี่น่าจะเป็น Easter egg ชัวร์ๆเลยครับ ผมคิดว่านะ เพราะว่า เออว่ะ เฮ้ยเฟี้ยวดีอะชอบชอบชอบ นี่ไง ที่เหลือมันมีแต่ขยะละ ครับ จัดไป แล้วใครมันเอารูปภาพไปไว้ใน บ่อน้ำวะนะ ฮะ ใคร ใครกัน ให้ตายเถอะ อ่า แช่โคตรสบายใจ ดูหน้า ดูทำหน้า ปิดตาแบบฟินจัดอะคนเนี้ย โคตรฟินเลยบอกให้ โอ้โห เต็มที่ครับ เต็มที่ วันนี้เราตกปลายาวๆ ตกรัวๆ ตกแม่น้ำบ้างดีกว่าครับวันนี้ ตกทะเลมาเยอะละ ไปตกแม่น้ำแถว เออ ฝั่งบนดีกว่า ปึ๊บ นี่ เรามาตกตรงนี้เลย จึ๊บ แถวแถวหน้าเหมืองอะ แถวแถวนี้ เออ ความจริงแม่น้ำตรงนี้ก็โอเคนะ แต่เหมือนว่า ผมยังไม่เคยลองตกแม่น้ำตรงนี้เลย ต้องลองสักหน่อย จัดไปครับผม ตรงนี้เนี่ย น่าจะของดีบอกให้ แล้วนี่เรือนี่ อยากรู้ว่าเราจะใช้ได้เมื่อไหร่ เอาไปไหนได้บ้าง มันต้องแบบมีอะไรหน่อยสิ คือทำขึ้นมาแล้วมันจะ เป็นประกอบฉากเดียวไม่ได้ มันต้องแบบ มีกิมมิกอะไรหน่อย โอ้ตัวอะไรวะเนี่ย เปิดมาก็ขึ้น โอ้ย ตัวนี้ดิ้นนะเนี่ย ตัวนี้ เอ้ยเอ้ย อย่าดิ้นสิ อย่าดิ้นสิ คุณอย่าดิ้นสิ เอ้ยเอ้ย คุณ คุณอย่าเพิ่งดิ้น โอ้ย อะไรของมันเนี่ย อ๋อ หลุด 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 ตาย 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 เฮ้ย มันกวนตีนนะ อย่า เอ้ย เอ้ย ได้ นิ่ง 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 นิ่งไว้ นิ่ง นิ่งไว้ นิ่งไว้พี่ นิ่ง นิ่งครับ นิ่ง โอ้ my god เอ้ย เฮ้ย ดูดิ อะไรของมันเนี่ย ขอร้อง โอ้โห กวนไป กวนเกิน เออ Sturgeon นะ โอเคครับ ว่าตรงนี้น่าจะมีแหล่งปลาแบบว่าขั้นเทพอยู่ ปลาตรงนี้น่าจะราคาดีอยู่บ้างแหละ เอาเลย ตกวันนี้ยาวๆนะครับ วันนี้ เฮ้ย ไม่มา มา ตัวเดิมไหมเนี่ย ตัวนี้ดูนิ่งๆนะ small mouth bass ป่ะ bass bass ใช่ไหม ไม่ใช่ bullhead เนี่ยมันบอกว่า ยังใช้เรือของมันรอนไม่ได้ แปลว่าเดี๋ยวมันก็ต้องมีวันที่ใช้ได้ครับ เชื่อมั่น เชื่อมั่นมากๆ เรียกได้ว่าโคตรเชื่อมั่นเลย ว้า เอ้า กดช้าไปเหรอ โถ่เอ้ย อื้อหือ คลิปนี้คือแบบผมบอกได้เลยว่าอาจจะน่าเบื่อแน่ๆเลย แม่งแบบสองวันแรกก็ตัดไม้อย่างเดียว วันนี้ก็ตกปลาอย่างเดียวอีก โอ้โห มันไม่มีอะไรให้ทำแล้วครับผม ผมพูดจริง คือแบบ คือผักก็ยังไม่โต Energy ก็ไม่พอ คือถามว่า bundle ทำได้ไหม มันก็ทำได้แต่ว่า มันยังไม่ ผักมันยังไม่พร้อมครับผม แล้วแบบ จะไปทะเลทรายก็ ยังมีเงินไม่พออีก โอ้ my god เพราะ bundle ทะเลทรายนี่ใช้เงินเยอะมากครับ กว่าจะได้ไปก็นู่นครับ อาทิตย์หน้านู่นนะ ตอนผักโตแล้ว สภาพมากหรือจุ๊บ หรือไม่ก็ต้องขยันแบบว่า ตกปลามันทุกวันครับ เอาเงินมา ไปเปิด bundle เฮ้ยจุ๊บ อุ้ยครับ แต่ถึงจะ เปิด bundle เสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าแบบ pickaxe ผมอะไรมันยังไม่พร้อม มันยังไม่เป็นขั้นโกเนี่ย ชีวิตจะลำบากเอาได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมว่า ต้องรีบอัปเกรด pickaxe ให้เป็นขั้นโกก่อน แล้วเดี๋ยวต้องซื้อกระเป๋าอีก โอ้ my god นี่ต้องใช้เงินนี่เยอะจัดเลย แค่คิดก็ปวดหัวแล้ว ปวดหัวมากๆเลย เฮ้ยเจ้า งั้นวันนี้ตกปลายาวๆครับ เอาเงิน เฮ้ย กล่องพอดีด้วย โอ้โห สุดยอด เอาโอ้โห เกือบ perfect อยู่แล้วเนี่ย โอเฮด ได้ไร เกี่ยวมาอย่างเดียวพอครับ เบสไม่ต้อง ตกอยู่นี่แหละครับ ทั้งวัน ดูสิ เฮ้ยจุ๊บ โอ้โห ไม่ขยับเลยนะปลา เฮ้ยอาจารย์อาจารย์ ชุบ น่าจะอยู่ได้ยันสี่ห้าทุ่มครับ Energy มันเหลือๆเลย แช่นานเกิน แช่จนเต็ม เวลาจะไม่พอเอา ฮ่า ถือว่านั่งชมบรรยากาศไปนะครับ คลิปนี้ ดูคนตกปลา ผมไม่รู้จะทำอะไรต่อไปแล้ว เฮ้ย จะไปซัดกับไอ ตัว Legendary ก็ยังไม่ไหวครับตอนนี้ ไม่พร้อมมากๆ ฝีมือมันยังไม่ตึงครับ มันยังไม่ตึงเหมือนเมื่อก่อน เขาเรียกว่าอ่อนแอลงครับ ฝีมือตก โดน nerf โดน nerf จ่อ อ๋อ นึกว่าจะขึ้นเลย แม่งนิ่งเฉยตัวนี้ เฮ้ยชุบ ไอ้มันตกปลา Legendary ได้แบบ perfect นี่กูก้มกราบตีนเลย แต่ละตัวแม่งดิ้นชิบหาย คือถ้าคุณทำได้นี่คุณแบบ คุณแม่งแบบโคตรเก่ง The best fisherman in Stardew Valley เลยอะ ผมยอมรับเลยครับ ผมไม่เคยทำได้อะ สมัยก่อนที่ผมเล่นผมก็จับได้หลายตัวนะ แต่ไม่เคยมี perfect สักครั้งอะมันไม่มีทางครับ มันมันมันยากเกินอะ มันดีดแบบ ดีดแบบเวอร์มากครับ ยอมแพ้อะต้องใช้คำว่ายอมแพ้เลยอะ โอ้ ได้แต่ปลาคราฟ อยากได้ตัวอื่นบ้าง เปลี่ยนที่ตกไหมเนี่ย อุ๊ยจุ๊บ สาหร่าย เดี๋ยวนะ สมัยที่ผมเล่นเมื่อก่อนที่ผมแบบ ได้ปลา mutant ได้ปลาไหลแดง ได้ Legendary Fish ได้กราเซีย ได้ ผมจำไม่ได้แล้ว สมัยก่อนมัน Legendary มันยังมีไม่เยอะขนาดนั้นครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้คือแบบมีเพียบแล้วแบบ แต่ละตัวยากมาก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแค่ไอ้บ้านี้ก็ยากจะตายอยู่แล้วเนี่ย แค่ตัวนี้ยังสู้ไม่ได้เลย เมื่อก่อนฉันจับ Legendary ไปได้ไงวะเนี่ย บ้าเอ้ยตะกี้น่าจะสเตอร์เจียนครับ อ๋อนิ่งเฉยตัวนี้ นิ่งจัดเลย โคตรนิ่ง เออ หรือต้องกินแบบอาหารเพิ่ม เวลตกปลาไหมเผื่อแบบไอ้แถบเขียวมันจะเพิ่มขึ้น อะไรอย่างนี้ น่าจะช่วยได้ แบบพอแถบเขียวมันอันใหญ่ใช่ไหม เราก็จะตกปลาได้ง่ายขึ้น เออ perfect ชุบ เฮ้ย copper โอเคครับ ตกปลาแม่น้ำไม่ค่อยได้ตัวสีม่วงเลยนะ เวลาตกทะเลรู้สึกได้สีม่วงเยอะกว่า แถวนี้ปลามันคุณภาพต่ำหรอ หรืออะไรกัน ว้า เออว่ะทำไมผมไม่ไปตกปลาตรงไอ ตรง เขาเรียกอะไรนะสะพานตรงนั้นวะ ไอ้ bridge Shearwater Bridge อะ มันได้ปลาดีตั้งเยอะ ราคาก็ดีดี สุดยอด ปลาคาร์ฟแม่งโคตรนิ่งอะนิ่งจัดอะ ไม่มีความยากอะไรทั้งสิ้นครับโอ้ย เดี๋ยวไม่คิดว่ามันจะมาเร็วมัวแต่พูดลืมเห็น มา อุ้ย โจจ้าโคล่า สองทุ่มครึ่งเข้าไปแล้ว ถ้างั้นอยู่เที่ยงคืนเลยแล้วกันนะ มาเร็ว มา ผมว่าวันนี้แววตกปลามันต้องขึ้นแหละนะ คิดว่า ต้องขึ้น ถ้าเวลสิบนี้แถบเขียวมันจะใหญ่ขนาดไหนนี่ มันคงน่าจะแบบ ประมาณหนึ่งส่วนสี่ไหม มันจะได้ตกง่าย แต่ถ้ากินอาหารเพิ่มแบบเวลตกปลาสักบวกสาม แล้วก็ใส่ไอเทมเพิ่มแบบหลอดเขียวอีก โอ้โห แม่งคงแบบ ครึ่งหนึ่งไหม แบบ อันเลิก แถบเขียวแม่งคือครึ่งหนึ่งของแบบมินิเกมอะ เรียกได้ว่าจับง่ายๆแน่นอนครับ โคตร easy ชัวร์ๆอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ผมลืมเลย ต้องไปดูแล้วว่าซีซั่นนี้มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ อีเวนต์อะไรน่าสนใจบ้าง ครับไว้เล่นเกมอะไรเงี้ย งานอีเวนต์อย่างซีซั่นที่แล้วมันมี ไอ เต้นกับเก็บไข่ใช่ไหม ผมจำไม่ได้ว่าซีซั่นนี้มันมีอะไรแล้ว นึกไม่ออก อุ้ย เสียงใคร อุ้ยสี่ทุ่มแล้ว โคตรไว สุดยอด โอเฮด น่าจะได้อีกสองตัวครับ ดูจากเวลา เดี๋ยวเราต้องแวะไปดูปฏิทินของเดือนนี้ด้วยไง ว้า สักที ไม่มาสักทีด้วย ร้องละ มาเถอะ โอเค ขอบคุณครับ นิ่งเฉย นิ่งเลย นิ่งจัด สุดยอด มาแล้ว โอเค น่าจะได้อีกตัวพอดีครับ ดูเวลาละ อุ้ยจุ๊บ อ๋อ นิ่งอยู่แล้ว ปลาคาร์ฟชัวร์ๆ เออ วันนี้จับได้แต่ปลาคาร์ฟอะเฮ้ย เรียบร้อย ไป เราไปเช็ค เดี๋ยวนะ ถ้างั้นไปเมืองจากนี่เลยดีกว่า ง่ายกว่าเยอะครับ บอกให้ เออ แล้วเราก็ไปดูตารางปฏิทิน ดูสิ เป็นไงบ้าง เออฮะ วันที่สิบเอ็ด งานเรา เป็น อันนี้ถ้าจำได้คืองานในที่มันจะเป็น เหมือนซุปหม้อใหญ่ๆ แล้วแบบ จะมีคนมาชิม วันที่ยี่สิบแปด Dance of Moonlight Jellies อ๋อ ไอ มันจะมีแมงกะพรุนนะนะ เท่าที่ผมจำได้ โอเค ปุ๊บ เก็บของ สเตอร์เจียนเนี่ย เก็บเลย ที่เหลือน่าจะมีแล้ว เพราะฉะนั้น ขายให้หมดครับผม แล้วก็ เออ อันนี้เก็บนี่ อันนี้ก็เก็บไว้นี่ของกิน โอเค รูปมันใหญ่ขนาดไหนอะไม่ใหญ่มาก โอเคได้ โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวคลิป part นี้ผมจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี โชคดีเจอกันครับ